สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่มีเกมดีๆมาแนะนำนะครับก็คือ Royal Casino นะครับผมเป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับคือสามารถเอาเงินเนี่ยไปขายได้นะครับเอาเงินในเกมเนี่ยไปขายได้นะครับ1 ล้านบาทในเกมนะครับขายได้100 บาทเป็นเงินจริงนะครับผมง่ายไปแล้วครับทุกคนขั้นแรกนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่กิจกรรมนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับ คือเป็นโค้ดส่วนตัวของพี่เองอันนี้คือพี่กรอกแล้วนะครับมันเลยกรอกอีกไม่ได้นะครับผม ถ้าทุกคนเข้ามาแล้วครับกดไปที่กิจกรรมนะครับแล้วทุกคนเข้ามาปุ๊บ คนก็จะเห็นช่องตรงนี้ครับเป็นช่องสีขาวนะครับผม แล้วก็ ใส่โค้ดของพี่เข้าไปนะครับแล้วกดตกลงนะครับแล้วมันก็จะขึ้นแบบพี่นะครับแล้วชิปก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถไปเล่นได้ตามสบายเลยครับผมสำหรับใครที่อยากโหลดนะครับพิมพ์ไป Royal นะครับ ROYAL นะครับ ผมพิมพ์ผิด AL นะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะเป็น Royal Casino นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดไปแต่นี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับกดไปแล้วก็เปิดเข้าไปเลยครับแล้วก็ไปกรอกโค้ดพี่นะครับครับผมสำหรับวิธีการเล่นนะครับผม ก็จะมีเกมหลากหลายให้เราเล่นนะครับแต่ผมจะเลือกเล่นปอกเด้งนะครับผมเข้าไปเล่นทันทีนะครับเล่นทันทีเลยนะครับ โอเคคือตอนนี้เราเป็น เราเลือกได้นะครับว่าจะเป็นเจ้ามือหรือจะเป็นลูกมือนะครับ อันนี้ก็จวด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 ไปมันเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายนะก็เปิดแป๊บเดียวเนี่ยป๊อกครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นชิลๆกันแล้วกันครับผมมากับแคท MK นะครับตอนนี้ ก็ ไปชมกันเลย
ลงฟ้าสองตี้
มัน พากันไปวงฟ้ากันเมื่อกี้นี้
ลงฟ้าอยู่ไหนเนี่ย โอ้
นี่เปล่าพี่ใช่เปล่า ใช่
มาเลยบวกกันอยู่ บวกกันอยู่บวกกันจริงด้วย
ผมมีสไนด์อยู่แล้วก็เปิดให้นัดหนึ่ง
ในบ้านดิในบ้าน
โอ้บวกกันในบ้านเลยเหรอ เฮ้ยมีคนยิง F60
หลังกล้องหลังกล้อง
หลังกล้องแตกหลังกล้องแตก
มี
มันมีตัวนึงนะ
เอาไอ้เหี้ยชุบกัน
มันชุบกันได้ ดาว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 
สวย ชุบกันอีก
มันชุบกันอีกแล้ว
แตกอีก
มันเหี้ยแต่มึงโดนระเบิดกู เออ
ดาวอีก
เอ้ยมันยังดาวอยู่เหรอวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาดิแม่งชุบกันอยู่นั่นแหละ
อืม
ตายแล้วที
อืมเฮ้ยมีตัวเล่นบาเลต เออ
เดี๋ยวไม่ตัว
เฮ้ยรู้สึกว่า2-3ตัวเลยนะขึ้นมา พี่โดนตัวเองนั่นอ่ะเอ้ยสวยป่ะ โอ้มเป็นโกโก้คันเลยมึง เอหรือลงรถ โอ้ไปไหนแล้วกันหมดแล้ว
ไม่รู้เห็นมันวิ่งมาทางเนี้ย
มีกระสุนสไนไหมพี่เอศพแถวนั้น
ไม่
เอาบาวะเนี่ยบาเลตอีกอันหนึ่ง
ได้บาเลต2กระบอกแล้วพี่เหลือแค่กระสุน
โอเคเก็บให้ มีตรงนี้ประมาณ50นัด เก็บให้อยู่
มาแล้วพี่ ขอบคุณครับ
ของโคตรฟูเลย
ครับ
มีแค่เสียงครับพี่
โอ้โหสี่ตัว
เอาครับเอาเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เหี้ย
กำลังไป เปะเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็แตก1แตก2แตก3แตก4รอดู
เยอะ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 
ดาว
ตรงไหนอะ
อยู่น่ะแถวนั้นเต็ม
โอ้โห
หมดแล้ว
แล้ว
หมด
โดดมาเมื่อกี้ยืนงงในดงกระสุนเลย ไม่รู้ว่ากระสุนทีมไหน ฉันแค่จนไม่ได้เป็นคนไม่ดี อาจจะลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรหนักหนา เฮ้ยพี่นัท
เฮ้ยเฮ้ย มีตัวมีปะ
เอ้ยเต็มตีเลย เออแม่งตั้งไงบอลไม่ติด ชุบได้อยู่พี่ <laughs> แม่งยิงไอตัวกระโดดยิงตาย ผมเจาะใหญ่เลยว่ะพี่เดี๋ยวผมตั้ง ครับ
เฮ้ยโอ้โห ได้แล้วบอกผิดได้ตอบบอกผิด เกมโคตรดี
แตกแตกแตก
แม่งโหดสลิงเจอกันหน้าเลยเหี้ยกระโดดอยู่
โอ้โหวิ่งลงมาเต็มตี้เลยเมื่อกี้นี้ ไอตัวนี้กระโดดยิงได้นะ
ดีนะมันมีตัวดีให้เราเล่นต่อ
ผมเกือบไม่ได้เล่นแล้วเมื่อกี้ดิ
มีเพื่อนอยู่เข้าบ้านอะไรโรงพยาบาลแล้วสองตัว รู้ว่าเป็นวะนะคนบ้านอ่ะ
เฮ้ย
ชั้นลอยชั้นลอย
แล้วใครเขายิงกับล่างเนินเฮ้ยเขาบอกกันอยู่ หลังต้นไม้แล้ว
เป็นไอ้เหี้ย
อยากติ้งเป็นนะ อยากเป็นด้วยไอ้สัตว์ ต้องตั้งไอ้วอลปิดละ
ลงมาด้านล่างแล้ว ต้นไม้ก็เสือกเหลือเกิน
เป็นพี่เป็นจัด
ดาวหนึ่ง เหลือต้นไม้มันเสือกครับพี่
ไปโถมบนบ้านตัวเดียวเอง
เอาบนบ้านก็ได้นะ
มีบนบ้านตัวเดียวโถมมันดิ
มันไม่มีปืนชาร์จวะ
ไปยิงดิ
ยิงกูไม่ได้ดิ
หัวแตก นี่แหละอีนี่แหละมันลอยผม
โอ้โหกระสุนทีไม่มีเลย
ลอยกูใช่ไหม นี่พี่มาเก็บไอ้บอลไปเลย
แม่งหลอยเสียงเพื่อนตัวเองว่ะ ไอ้หลอยหลอน
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
ย
มันยังดาวอยู่เลยนะพี่เพื่อนมันไปไหนไม่รู้ อีนี่มันลอยผมตั้งแต่ตอนอยู่บนเนินแล้ว
มันไม่เข้าครับ
โอ้เมื่อกี้M79อย่างคมเลยอะยิงโดนตัวเอง
เฮ้ยพี่
พี่ข้างหน้าข้างหน้า
เกือบแตก
เนิน
สลิง
มันจะออกไปชุบกัน
ไอ้นี่จะแตกเลยนะไอ้วอลแดง
ดาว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 สองดาวสอง เหลือด้านล่างอ่ะพี่ทางไอ้วอแดงใช่ไหม
ใช่จะแตกอยู่แหละ
พี่ได้กี่คิวแล้ว
ไม่สามครับ
เนี่ยคนดูเยอะๆเนี่ยสไนโคตรแรงเลย ดอกละเกือบ150อ่ะ เอา skill อันนี้มาไอ้นัก stream เฮ้ยตั้งไอ้วอลไม่ติด ริมเขื่อน แถวสะพานเฮ้ยมันไม่เล่น snipe ด้วย ใครจะไปอยู่แล้ววะไอ้เหี้ย snipe ได้มันยิงใครตอนแรก
ไม่เข้าหัวเลย
มันดาวไปแล้วตัวหนึ่ง เรือหลังต้นไม้ต้นไม้ตายยัง
ต้นไม้แตกแล้ว
ยัง แสดงว่าเหลือหลังไอ้บอล เอ้ยใครทักมาวะเฮีย ขอแต้ขอแต้
เดี๋ยวใต้พอดี ขวาตรงไหนอีกวะ
เอ้าโดนล้าพี่
นี่ไง เอ้าไอ้เหี้ยกิตตี้
โดนบ้านเขียว บ้านเขียวเล่น SVD อ่ะ
เจ็บอยู่นะ
พ่อไม่ล็อกให้ด้วย
ไม่โผล่เลยอ่ะ เอ้ยวิ่งละ โดนนัดหนึ่ง มาบ้านไม้ละ ก่อสี่จะแตกอ่ะเอ้ยหลังต้นไม้เอเห็นปะ เจ็บสวย ตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ว ก่อสี่จะแตกแล้วตอนนี้
เอาซ่อมเกาะผมปะ
เอาไม่เป็นไรครับเหลือตัวสุดท้ายแล้วพี่ ผมพีชีพเพื่อชาติ
อีชีพ
จะไปเล่นระยะใกล้เลย
อันนี้อยู่นี่ อยู่ซ้าย
จัดมาเลยพี่จัดมาเลย
ยิงเรียกยิงเรียก ยิงเรียก
ก็แอคหน่อยละกัน โอ้โห 4,000 ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้า